ใบสมัครบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 วันนี้ผมมาเปิดหน้าตาให้ดูนะคะ พร้อมสอนวิธีการกรอกด้วยค่ะ ดูคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 14 สิงหาคมปี 2565 นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรามาพูดถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็นำแบบฟอร์มการกรอกใบสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาฝากพี่ป้าน้าอาทุกท่านกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นของหน่วยงานของทางภาครัฐนะคะ เป็นของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 เลยนะคะ ของจริงอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก่อนไปรับชมหน้าตาเนี่ยผมก็อยากขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสาร และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 11 ส่วนด้วยกันนะคะ ที่เรานั้นจะต้องมีแล้วก็จะต้องกรอกเอาไว้นะคะ แล้วก็เก็บในส่วนของส่วนที่ 9 แล้วก็ 10 เนี่ยไว้ที่ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีในส่วนของใบยืนยันนะคะ ว่าเรานั้นไปลงทะเบียนแล้วมาให้เราเก็บไว้นะคะ ห้ามทำหายนะคะซึ่งแบบฟอร์มที่บุ๋มนั้นเอามาเปิดวันนี้นะคะ ก็เป็นร่างแบบฟอร์มของโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 11 ส่วนด้วยกันนะคะ ที่เรานั้นจะต้องรับรู้เอาไว้นะคะ ซึ่งหน้าตาเดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะมีในส่วนของข้อมูลส่วนตัวนะคะสำหรับส่วนที่ 1 ข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียนนะคะกรอกให้หมดนะคะ ก็จะมีสถานะปัจจุบันมีบัตรไหมหรือไม่มีบัตรสวัสดิการเนาะเลขประจำตัว 13 หลัก ชื่อสกุลนะคะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดพศอะไรหมายเลข เบอร์โทรที่ติดต่อได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันวุฒิการศึกษาจบอะไรบ้างนะคะ หรือว่าไม่ได้รับศึกษาก็ ติ๊กถูกลงไปนะคะ ส่วน ตรงนี้เนี่ยวุฒิการศึกษาเราไม่ต้องไปเอาใบวุฒิมาแจ้งนะ ไม่ต้องนะคะ แค่มีหน้าที่แค่ติ๊กถูกแค่นั้นนะคะต่อมานะคะ สถานภาพครอบครัวนะคะ เขาก็จะบอกไว้เนาะว่าสมาชิกในครอบครัวหมายถึงสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุไม่เกิน 18 ปี นับถึงวันที่ปิดรับลงทะเบียนนะคะ แต่ไม่รวมบุตรบุญธรรมเฉพาะที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่ามีครอบครัวและจดทะเบียนสมรสนะคะ แล้วก็ไม่มีครอบครัว เนาะใครสถานะไหนก็สามารถติ๊กลงไปได้เลยนะคะ ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นการประกอบอาชีพนะคะ ซึ่งอาชีพหลักของผู้ลงทะเบียนนั้นก็คือจะมีว่างงานกับมีงานทำนะคะ ซึ่งตรงช่องมีงานทำนั้นรวมถึงกรณีว่างเว้นจากฤดูเพาะปลูกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีให้ติ๊กนะว่ารับจ้างอิสระหรือว่าลูกจ้างแรงงานหรือว่าธุรกิจส่วนตัวอย่างเช่นค้าขายอะไรอย่างนี้เนาะก็กรอกให้ครบถ้วนนะคะ ทุกคนเพื่อ เขานำไปคัดกรองนะคะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอาชีพนะคะส่วนที่2ก็คือการประกอบอาชีพก็ยังอยู่ในอาชีพอยู่นะก็มีเยอะแยะเลยอาชีพอะไรก็ลงไปนะคะรวมไปถึงอาชีพหลักของคู่สมรสด้วยนะคะรวมไปถึงคู่ครองที่ไม่ได้จดทะเบียนแต่ว่ามีลูกด้วยกันด้วยนะก็ใส่ลงไปให้ละเอียดนะคะทุกคนต่อมาในส่วนที่3นะคะก็จะเป็นในส่วนของรายได้และหนี้สิน ซึ่งก็จะเป็นรายได้ของปี 64 ค่ะไม่รวมรายได้ในครอบครัวนะคะให้กรอกให้ละเอียดนะคะซึ่งก็จะเป็นรายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายที่ได้รับระหว่างเดือนมกราคมถึงธันวาคม 64 นะคะถ้าเกิดว่าใครไม่มีรายได้ก็ติ๊กถูกไปถ้ามีรายได้นะคะก็ให้ระบุนะว่ารายได้หลักมาจากตรงไหนนะคะว่าประกอบอาชีพหรือว่าสวัสดิการต่างๆของรัฐนั่นเองค่ะแล้วก็คิดเป็นเงินรวมทั้งปี 64 นั้นเฉลี่ยแล้วเท่าไหร่นั่นเองเนาะติ๊กถูกลงไปนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรายได้รวมของสมาชิกในครอบครัวนะคะก็ติ๊กถูกลงไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของหนี้สินนะคะใครมีหนี้สินก็เขียนลงไปใครไม่มีหนี้สินก็เขียนลงไปได้เลยเนาะในส่วนของนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของหนี้สินในระบบแล้วก็หนี้สินนอกระบบนะคะต่อมาส่วนที่4นะคะความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลืออะไรนะคะมันก็จะมี2ข้อให้เลือกก็คือไม่ต้องการแล้วก็ต้องการคือสามารถเลือกได้1ข้อนะคะก็คือลดภาระค่าครองชีพในประจำวันก็คือค่าสินค้าอุปโภคบริโภคค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและสาธารณูปโภคนั่นเองค่ะต่อมาค่ะก็ยังเป็นในส่วนของความต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือเนาะในส่วนของตรงนี้ก็ใครอยากให้รัฐช่วยเหลืออะไรก็ติ๊กลงไปเนาะต่อมาค่ะในส่วนที่5นะคะก็จะเป็นคู่สมรสนะคะสามีภรรยาแล้วก็บุตรใครบอกแล้วว่าใครที่ยังไม่ได้หย่านะก็สามารถเอาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาของคนที่ยังไม่ได้หย่าเนี่ยมากรอกด้วยนะคะรวมไปถึงอาจจะยื่นตัวจริงด้วยก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าหน่วยรับลงทะเบียนเขาทำยังไงนะคะทุกคนต่อมาส่วนที่6นะคะเขาก็จะแจ้งนะคะว่าคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นมีอะไรบ้างนะคะส่วนที่7นั้นนะคะการรับรองความถูกต้องนะคะก็ให้เขียนให้รอบคอบนะเซ็นชื่อให้ถูกต้องนะคะส่วนที่8นั้นก็คือการยินยอมให้เปิดเผยตรวจสอบข้อมูลนั่นเองนะคะว่าเขาก็จะไปตรวจสอบทั้งข้อมูลเครดิตแห่งชาตินะคะทั้งอะไรอ่ะทั้งข้อมูลทางกระทรวงมหาดไทยนะคะว่าเป็นความจริงหรือไม่ที่เขาต้องเปิดเผยข้อมูลเครดิตแห่งชาติเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะตรวจสอบว่าคุณน่ะมีบ้านมีรถมีบัตรเครดิตในระบบเท่าไหร่มีหนี้ในระบบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อเป็นการคัดกรองนั่นเองค่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ผู้ลงทะเบียนนะคะเซ็นชื่อบุตรที่1บุตรคนที่2ถ้าเกิดว่าบุตรเนี่ยอายุต่ำกว่า10ปีนั้นนะคะก็สามารถเซ็นแทนได้เลยนะคะเพราะว่า เด็กอายุ 10 ปี 10 ขวบเนี่ยก็สามารถเซ็นชื่อตัวเองได้แล้วเนาะแล้วก็ให้คนที่เป็นสามีเนี่ยเซ็นรับรองด้วยนะคะ ส่วนที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 นี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่กรอกนะคะ ซึ่งเขาก็จะยืนยันนะว่าเรานั้นไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่หน่วยงานนั้นจริงๆ เขาก็จะใส่หมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยงานให้รวมไปถึงลงชื่อเจ้าหน้าที่ที่รับลงทะเบียนนะคะ ซึ่งส่วนที่ 10 นั้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเอกสารโครงการลงทะเบียนนะคะ ว่าเรานั้นเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรบ้างที่ไปลงทะเบียน เขาก็จะติ๊กติ๊กติ๊กให้นะคะ เราอย่าทำหายนะคะ อันนี้เก็บไว้เลย เก็บไว้ให้แบบมิดชิดเลยนะคะ ทีนี้รวมไปส่วนที่ 11 นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นของเจ้าหน้าที่ที่เขาจะต้องกรอกให้เรานั่นเองนะคะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ ทั้งหมดก็เป็น 11 ส่วนด้วยกันนะคะ ที่เราจะต้องรับรู้เนาะ เตรียมตัวนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ ซึ่งเอกสารนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ บุ๋มก็ได้ลงคลิปวิดีโอเอาไว้แล้ว ทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะยาวหน่อยนะคะ ก็ทำความเข้าใจกันนะ ก็เปิดหน้าตาแบบฟอร์มให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเข้าใจก็เตรียมตัวได้เลย ใครไม่เข้าใจคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ